Hello everyone, today we are the Khongkwan Podcast at Khongkwan Channel, and today I'm here to tell you another story about the lion and his consultants. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในของขวัญ Podcast กับ Khongkwan Chanel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาอยู่กับนิทานสิงโตกับที่ปรึกษานะคะ และไม่ทราบว่าสิงโตจะปรึกษาอะไรกับเพื่อนๆสัตว์ป่าเนี่ยนะคะ และเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะเป็นภาคภาษาอังกฤษ The Lion and his consultants. The lion asked the lamb, "Does my breath smell?" The lamb smelt the lion's breath and answered honestly, "Oh, it smells so bad." The lion was mad, so he ate the lamb. And then the lion asked the wolf, "Does my breath smell?" "It smells good." The lion was mad because he thought that the wolf was not honest, so he ate the wolf. After that, he asked the fox the same question. "Does my breath smell?" The fox said, "I have a cold today. I can't smell anything." The answer seemed to be reasonable, so the lion let the fox go. The moral of the story is wisdom helps you to survive through difficult situations. ต่อไปนะคะจะเป็นภาคไทยค่ะ สิงโตกับที่ปรึกษา สิงโตเจ้าป่าถามแกะว่า ลมหายใจข้ามีกลิ่นเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อแกะดมแล้วก็ตอบตามตรงว่า เหม็นมากเลย ขอรับท่าน สิงโตโกรธมากจึงจับแกะกินเสีย จากนั้นก็เรียกหมาป่าเข้ามาถามอีก ลมหายใจข้ามีกลิ่นเป็นอย่างไรบ้าง หอมดีขอรับนายท่าน คำตอบของหมาป่าทำให้สิงโตโกรธมาก จึงจับหมาป่ากินอีกตัว เพราะมันคิดว่าหมาป่าพูดประจบไม่จริงใจ ต่อมาสิงโตเรียกสุนัขจิ้งจอกมาถามบ้าง ลมหายใจของข้ามีกลิ่นเป็นอย่างไรบ้าง สุนัขจิ้งจอกตอบว่า วันนี้ข้าเป็นหวัดข้าไม่ได้กินอะไรเลยขอรับนายท่าน สิงโตมองหน้าสุนัขจิ้งจอกและเห็นว่ามีเหตุผลจึงปล่อยตัวไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ามีปัญญาก็สามารถเอาตัวรอดได้ ก็นิทานเรื่องนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะ สนุกไหมคะ พี่ของขวัญขอให้น้องกดไลค์รัวๆ กดแชร์แล้วกด subscribe กันให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ